สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาต่อท่อน้ำ เอาน้ำเข้าใส่ต้นมะพร้าว เข้าหน้าแล้งแล้ว ต้องเดินท่อน้ำ ถ้างั้นตายหมด แดดก็เหลือเกิน ข้างๆ นี่ร่องน้ำ ขุดไปตั้งแต่นู้น ยันนู้น ท้าย ทางนู้นที่รถสีส้มๆ นะหัว ปลูกไว้กินตอนอายุ 60 เพราะช่วงนี้ต้องปลูกมะพร้าวเยอะๆ น้ำมะพร้าวคุณภาพมันดี เห็นที่ออกข่าวไหม น้ำมะพร้าวอะ ต้องกินน้ำมะพร้าวเยอะๆ